นอนห้องเช่า แสนสบาย ห้องเช่าของฉัน ไม่มีอะไรมากมาย แต่ฉันก็สบาย เพราะฉันไม่ชอบอยู่ที่แพง อยู่ในราคาถูกๆฉันมีลูกสาวคอยช่วยเหลือ บางครั้งฉัน ไม่มีเงินพอ ลูกสาวก็จ่ายให้ บ้านฉันจริงๆอยู่ต่างจังหวัด ปลูกบ้านในป่า ใกล้ป่าช้าฉันไม่กล้าจะอยู่ เพราะไม่มีแฟน แฟนก็เสียไปนานแล้ว อีกอย่างไม่มีอะไร จะทำก็เลยพาลูกสาวกับลูกชาย มาอยู่กรุงเทพ ตั้งแต่ลูกเป็นเด็ก เล็กๆไม่ได้โต แต่เดี๋ยวนี้ลูกสาวลูกชายก็เติบโต เพราะด้วยน้ำมือของแม่